สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโล สังเกตดีๆนะครับนักบุญเปโตรและเปาโล เปรียบเหมือนเสาหลักสองต้นที่ค้ำพระศาสนจักรที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้นสำคัญนะครับในวันนี้จึงเป็นวันที่อยู่ในระดับวันสมโภช แล้วจริงๆวันสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลเนี่ยตกวันที่ 29 มิถุนายนนะครับแต่ว่าพระศาสนจักร บ้านเรานะครับก็พยายามจะเลื่อนมาให้ตรงวันอาทิตย์เพื่อพี่น้องไปวัดเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ สรรเสริญพระเป็นเจ้าผ่านทางท่านนักบุญเปโตรและเปาโลระลึกถึงเสาหลักสองต้นสำคัญของพระศาสนจักรนะครับเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นี้จึงเป็นวันที่ อาจจะพูดได้ว่าวันตรงคือ 29 มิถุนายนแต่ว่าไม่ตรงวันอาทิตย์สัตบุรุษก็อาจจะไม่ได้สมโภชใช่ไหมครับก็เลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์เมื่อสัตบุรุษไปวัด ยกเว้นอย่างทางกรุงโรมบางทีเขาก็อาจจะสมโภชตรงวันนั้นเลยเพราะว่าก็เป็นประเทศคาทอลิกบ้านเราก็เป็นประเทศ เรียกว่าประเทศมิสซังคือไม่ได้มีคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก อย่างไรก็ดีเมื่อเราสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลนะครับพ่อก็ขอกล่าว Happy Feast Day กับพี่น้องซึ่งมีนามนักบุญเปโตรและก็นักบุญเปาโลเป็นองค์อุปถัมภ์ในวันรับศีลล้างบาปนะครับเพราะว่าขอแสดงความยินดีท่านทั้งสองเป็นอัครสาวกที่สำคัญ วันนี้เราจึงมาพิจารณาบทพระคัมภีร์ว่าเราไปวัดในวันสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลเนี่ยเขาเอาบทพระคัมภีร์บทไหนมาอ่านกันนะครับ พ่อตั้งชื่อหัวเรื่องวันนี้บทอ่านทั้ง3บทว่า ข้าพเจ้าจึงถูกฉุดให้พ้นจากปากสิงโตมาได้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้น และจะทรงนำข้าพเจ้าไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์อย่างปลอดภัย ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรเทอญอาเมน คำนี้พ่อตัดมาจากจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านในบทอ่านที่2แต่ว่าพ่อขอนำมาเป็นหัวเรื่องเพราะว่าเป็นคำที่ไพเราะที่นักบุญเปาโลเนี่ยเขารู้สึกว่าที่เขารอดพ้นชีวิตมาได้ ในขณะที่เขาออกแพร่ธรรมรับใช้พระเป็นเจ้าเนี่ย พระเป็นเจ้าทรงช่วยเหลือเขาอย่างมากนะครับแล้วก็ช่วยให้เขารอดพ้นปากเหวปากกาจะตกเหวอยู่แล้วพระเป็นเจ้าก็ทรงช่วยให้เขาพ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้นนะครับ เรามาพิจารณาบทอ่านที่1กันนะครับเขาบอกว่าบทอ่านในวันนี้เนี่ย เขาแบ่งน้ำหนักเป็นอย่างนี้ครับบทอ่านที่1เขาก็เทน้ำหนักไปที่เรื่องของนักบุญเปโตรหัวหน้าพระศาสนจักร บทอ่านที่2ก็เป็นจดหมายนักบุญเปาโลนะครับเน้นไปที่นักบุญเปาโลแล้วบทพระวรสารก็จะเป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงแต่งตั้งเปโตรนะครับให้เป็นผู้ถือกุญแจไขประตูสวรรค์และกุญแจพระศาสนจักรที่ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกในโลกนี้ก็จะผูกในสวรรค์ด้วยทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในโลกนี้ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วยนะครับ บทอ่านที่1เนี่ยเอามาจากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับ หนังสือกิจการอัครสาวกมีทั้งหมด28 บท บทที่1ถึงบทที่13เขาเล่าเรื่องของนักบุญเปโตรเขาก็แบ่งน้ำหนักแบบนี้นะครับแล้วพอขึ้นบทที่1ถึง12นะครับพอพูดภาพไปนิดหนึ่ง1ถึง12เนี่ยเป็นเปโตรแล้วพอ13ถึง28เนี่ยก็เป็นการแพร่ธรรมของนักบุญเปาโลครึ่งหลังจะเห็นได้ว่าเขาแบ่งน้ำหนักทั้งสองท่านนี่ พอดีพอดีเลยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าบทอ่านที่1ที่เราอ่านในวันนี้ก็เลยเป็นเรื่องสุดท้ายบทที่12แล้วของหนังสือกิจการอัครสาวกที่เล่าเรื่องของเปโตรเพราะเปโตรเล่า12บท บทที่12สุดท้ายเนี่ยเขาเล่าเรื่องนี้เอามาอ่านกันในวันสมโภชนักบุญเปโตรนี้แล้วเป็นเรื่องอะไรนะครับ วันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในหนังสือเล่มนี้ที่จะกล่าวถึง นักบุญเปโตร อัครสาวกผู้สืบทอดต่ออำนาจจากพระเยซูเจ้าปกครองพระศาสนจักรในโลกนี้ เรื่องอะไรที่จะมาเล่าทิ้งท้ายก่อนจบบทบาทของท่านในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นเรื่องที่นักบุญเปโตรได้รับความช่วยเหลือออกจากที่คุมขังอย่างอัศจรรย์ เราจะสังเกตเห็นว่านักบุญเปโตรเมื่อถูกจับทหารที่เฝ้าท่านมีมากราวกับว่าท่านเป็นผู้ต้องหาที่ทำผิดจากกัน เขาบอกว่าทหารคุมเปโตรเนี่ยมี4หมู่หมู่ละ4คนพ่อก็จินตนาการว่าทางซ้ายข้างหน้า4คน ขวาหน้า4คน หลังขวา4คนหลังซ้าย4คนโอ้โห4 4 16ไปทำความผิดข้อหาอะไรเหมือนกับผู้ร้ายแบบโหดเหี้ยมฆ่าคนตายต้องมีทหารคุมถึง16คน4 4 16เขาบอกว่าที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าท่านถูกจับในข้อหาเดียวกันกับพระเยซูเจ้าคือก่อการกบฏ ก่อการกบฏแปลว่าก่อความวุ่นวายนะครับก็พวกชาวยิวตั้งข้อหาพระเยซูเจ้าไปฟ้องทางการโรมันว่าพระเยซูเจ้าทรงเรียกตัวเองว่าเป็นกษัตริย์เท่ากับเป็นกบฏต่อจักรพรรดิซีซ่าเช่นกันพวกลูกศิษย์ก็ถูกข้อหานี้นะครับที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าท่านถูกจับในข้อหาเดียวกันกับพระเยซูเจ้าคือก่อการกบฏหรือก่อการปฏิวัติทำให้สังคมวุ่นวาย ทั้งที่ท่านไม่ได้มีกองทัพหรือซ่องสุมอาวุธผู้คนแต่อย่างใดเลย ข้อความในหนังสือกิจการอัครสาวกวันนี้ที่อ่านนะครับจะมีข้อความที่บอกว่า เมื่อเขาจับกุมเปโตรแล้วนะครับเมื่อทรงจับกุมเปโตรแล้วทรงก็แปลว่าต้องเป็นกษัตริย์เฮโรดนะครับคือกษัตริย์เฮโรดเมื่อทรงจับกุมเปโตรแล้วก็ทรงจองจำเขาไว้ในคุกให้ทหาร4หมู่หมู่ละ4คนควบคุมตัวไว้ตั้งพระทัยว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะทรงนำไปพิจารณาคดีต่อหน้าประชาชน ชาวยิวเผอิญมีเทศกาลปัสกาพอดีเลยจะประหารชีวิตคนไม่ได้ก็เลยต้องจับเปโตรมาแล้วขังคุกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอจบเทศกาลปัสกาก็จะไปไต่สวนแล้วก็ประหารชีวิตครับ เขาใช้ทหาร16คนคุมตัวนักบุญเปโตรนี่ย่อมแสดงว่าเล่ห์เหลี่ยมที่ใส่ร้ายต่อพระเยซูเจ้าว่าตั้งตัวเป็นกษัตริย์ก็เท่ากับเป็นกบฏต่อจักรพรรดิซีซ่าที่เคยใช้ได้ผลเมื่อประหารพระเยซูเจ้า กับไม้กางเขนสามารถนำมาใช้กับคริสตชนทุกคนได้อย่างดีและเพราะเป็นนักโทษกบฏการคุมตัวจึงต้องมีทหารมากถึง16คน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่ถูกจับกุมในคุกแล้วพระเป็นเจ้าทรงช่วยเหลือนักบุญเปโตรอย่างไรบ้างสักครู่นะครับ
ครอบครัวสถาบันแรกที่ชี้ชัดถึงความสงบสุขของสังคม มาเริ่มสร้างสันติสุขในครอบครัวเสียแต่วันนี้ เพื่อส่งเสริมสันติภาพโลกในวันหน้า สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเสมอ
นักบุญลูกาผู้เขียนหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับยังเล่าเหตุการณ์ที่ทูตสวรรค์เข้ามาช่วยนักบุญเปโตรอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ในบันทึกเขียนละเอียดขนาดนี้เลยครับทูตสวรรค์สะกิดข้างกายนักบุญเปโตรให้ตื่นขึ้นแล้วสั่งว่าเร็วเข้าลุกขึ้นเถอะ โซ่ก็หลุดจากมือของเปโตร ทูตสวรรค์สั่งเปโตรว่าจงคาดสะเอวและสวมรองเท้าเปโตรก็ทำตามทูตสวรรค์สั่ง ทูตสวรรค์สั่งอีกว่าจงสวมเสื้อคลุมแล้วตามข้าพเจ้ามาเถิด นี่พ่อตัดมาเพียงแค่3บรรทัดจะเห็นได้ว่าโอ้โหทูตสวรรค์ต้องคอยบอกทุกขั้นตอนเลยเหรอเขาเขียนอย่างนี้ทำไม ที่เล่ามาอย่างละเอียดทุกขั้นตอนก็เพื่อจะสื่อว่าเปโตรไม่รู้สึกตัว กำลังอยู่ในภวังค์เขางงๆแล้วนึกว่าตัวเองเนี่ยฝันไปนะครับในนั้นบอกว่าเปโตรตามทูตสวรรค์ออกไปไม่รู้สึกตัวว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์กำลังทำให้ตนนั้นเกิดขึ้นจริง คิดว่ากำลังเห็นนิมิต ทูตสวรรค์และเปโตรผ่านยามชั้นที่1ชั้นที่2มาถึงประตูเหล็กที่เป็นทางผ่านเข้าไปในเมือง ประตูนั้นก็เปิดได้เองทูตสวรรค์และเปโตรจึงออกไปเดินตามถนนสายหนึ่งแล้วทูตสวรรค์ก็หายไปในทันที เปโตรรู้สึกตัวพูดว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แน่แล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของกษัตริย์เฮโรดและจากความมุ่งร้ายทั้งหลายของประชาชนชาวยิว ออกมาถึงถนนแล้วถึงจะรู้ว่าเอ้ยนี่มันเรื่องจริงนี่ตอนอยู่ในคุกแล้วทูตสวรรค์สะกิดข้างกายลุกขึ้น สวมเสื้อคลุมผ้าคาดสะเอวใส่รองเท้าแล้วเดินไปถึงประตูเหล็กที่เปิดไปถึงถนนยังนึกงงๆแล้วพอทูตสวรรค์หายไปตัวเองมายืนอยู่ที่ถนนที่จะเดินกลับบ้านแล้วถึงจะรู้ว่าพระเป็นเจ้ามาช่วยจริงๆ เสาหลักของพระศาสนจักรสองต้นคือนักบุญเปโตรและเปาโลต่างได้รับแต่งตั้งจากพระเยซูเจ้านักบุญเปโตรเป็นเสาหลักต้นแรกที่อยู่รู้เห็นเป็นพยานถึงการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าณกรุงเยรูซาเล็ม แต่พระเยซูเจ้ามิได้มีพระประสงค์ให้ท่านต้องตายที่นี่ นักบุญเปโตรอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วได้รับความช่วยเหลือออกจากคุกที่กรุงเยรูซาเล็มพระเป็นเจ้าไม่ได้ให้ท่านตายที่นี่ทำไมครับ ท่านจะต้องเดินทางไปกรุงโรมเพื่อยืนยันความเชื่อและก่อสร้างพระศาสนจักรณศูนย์กลางของโลกในเวลานั้นเพราะฉะนั้นนักบุญเปโตรจึงพ้นจากเงื้อมือกษัตริย์เฮโรดในคืนวันในที่เล่ามานี้แล้วก็พระเป็นเจ้าทรงเตรียมให้ท่านเดินทางไปที่กรุงโรมนะครับซึ่งในเวลานั้นเป็นศูนย์กลางของโลก พระศาสนจักรตั้งแต่ยุคแรกมีความเชื่อมั่นว่าพระเยซูเจ้าผู้เสด็จคืนพระชนมชีพทรงทำงานในพระศาสนจักรอย่างแน่นอน พวกเขาพิสูจน์ความจริงนี้จากความช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์ในชีวิตของพระสันตะปาปาองค์แรกคือนักบุญเปโตรที่รอดจากเงื้อมือของกษัตริย์เฮโรด เครื่องหมายอัศจรรย์เหล่านี้มีทั้งโปรดให้นักบุญเปโตรมีฤทธิ์อำนาจรักษาคน เจ็บป่วยได้ ช่วยให้พ้นอันตรายอย่างน่าอัศจรรย์เช่นในครั้งนี้นี่เป็นเครื่องหมายว่าพระเยซูเจ้าทรงประทับอยู่กับพระศาสนจักรช่วยเหลือผู้นำพระศาสนจักรคือพระสันตะปาปาองค์แรกคือนักบุญเปโตร คราวนี้เราจะมาพิจารณาเสาหลักต้นที่สองนะครับ นักบุญเปาโลเป็นเสาหลักที่เดินทางไม่หยุดหย่อนนักบุญเปโตรออกจากกรุงเยรูซาเล็มแล้วไปปักหลักอยู่ที่กรุงโรม แต่นักบุญเปาโลไม่ครับนักบุญเปาโลเดินทางไม่หยุดหย่อนเลยนะครับทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใครที่มีความรู้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าไปเปิดแผนที่ดูนะครับ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นทะเลที่แบ่งทวีปเอเชียกับทวีปยุโรป แล้วก็ใต้ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนลงไปก็เป็นทวีปแอฟริกานะครับ เสาหลักต้นที่สองนักบุญเปาโลกลับเป็นเสาหลักที่เดินทางไม่หยุดหย่อนทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนไปสิ้นใจที่กรุงโรม พระเจ้าทรงเตรียมนักบุญเปาโลตั้งแต่เกิดเลยครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะมาเป็น ผู้รับใช้พระเจ้าเตรียมยังไง พ่อแม่ของนักบุญเปาโลหาซื้อสัญชาติโรมันให้ท่านตั้งแต่ท่านเกิดเลย ชาวยิวเป็นเมืองขึ้นจักรวรรดิโรมันการมีสัญชาติโรมันทำให้ไม่ถูกรังแกจากชาวโรมันอันนี้สำคัญนะครับ ผู้ทำคุณงามความดีต่อจักรวรรดิโรมัน หรือต้องมีเงินมีทองเท่านั้นจึงสามารถ หาซื้อสัญชาติโรมันให้กับลูกของตนตั้งแต่เกิด อันนี้นักบุญเปาโลมีสัญชาติโรมันก็แปลว่าท่านเดินทางไปที่ไหน ในจักรวรรดิโรมันไม่โดนเขาข่มเหง 2. ให้ท่านเรียนเขียนอ่านภาษากรีกที่คนทั่วโลกใช้กันในเวลานั้นเพราะอิทธิพลของวัฒนธรรมกรีกแพร่กระจายไปทั่วโลก เมื่อท่านออกแพร่ธรรมจึงเป็นเรื่องง่ายท่านสามารถเดินทางไปประกาศข่าวดีได้ทุกแห่งในโลก อัครสาวกทั้ง12คนของพระเยซูเจ้าไม่ใช่ว่าจะพูดภาษากรีกได้ทุกคนเพราะเขาเป็นชาวประมง พื้นบ้านอยู่แคว้นกาลิลีจะไปพูดกับคนต่างชาติต่างศาสนาคงจะลำบาก เราจะเห็นได้ว่าพระเป็นเจ้าทรงเตรียมนักบุญเปาโลเขาพ่อแม่ให้เขาเรียนภาษากรีกตั้งแต่เล็กๆนะครับ 3. ให้ท่านไปเรียนรู้ธรรมบัญญัติของโมเสสกับอาจารย์กามาลีเอลที่กรุงเยรูซาเล็มนี่ต้องถือว่านักบุญเปาโลเนี่ยพระเป็นเจ้าเตรียมเขาแท้ๆเลย ความรู้ลึกซึ้งในธรรมบัญญัติของโมเสสธรรมบัญญัติของชาวยิวโบราณโอ้ท่านไปเรียนตั้งแต่เล็กๆแล้วในประวัติศาสตร์บอกว่าอาจารย์กามาลีเอลเนี่ยเป็นรับบีที่เก่งมากนะครับศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวที่กรุงเยรูซาเล็ม เพราะฉะนั้น บ้านเกิดของนักบุญเปาโลอยู่ที่เมืองทาซัสนะครับเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่พ่อแม่ก็ส่งเขามาที่เยรูซาเล็มมาเรียนกับอาจารย์กามาลีเอล เรียนภาษากรีกแล้วก็ยังให้สัญชาติโรมัน พ่อก็เปรียบเทียบง่ายๆว่ารถไฟสายแพร่ธรรมได้วางรางไว้ตั้งนานแล้วพระเป็นเจ้าทรงวางรางนี้ไว้ แล้วขบวนรถไฟก็คือนักบุญเปาโลเหลือเพียงแต่พระเป็นเจ้าทรงจุดไฟในนักบุญ เปาโลหัวรถจักรนี้ก็จะเคลื่อนขบวนนะครับ รางรถไฟสายพระธรรมได้ถูกวางไว้ให้กับนักบุญ ได้กับชีวิตนักบุญเปาโลแล้ว เหลือก็แต่องค์พระเยซูเจ้าจะทรงจุดไฟให้รถไฟชีวิตของท่านได้วิ่งไปบนราง ที่เตรียมไว้แล้วจนถึงปลายทางนะครับโบราณที่สองเราจึงอ่านจดหมายนักบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่2นะครับทิโมธีเป็นลูกศิษย์แล้วเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
สันติสุขในครอบครัว คือบ่อเกิดแห่งสันติภาพโลก เติมความรักให้ครอบครัวเพียงวันละนิด เข้ากับรดน้ำให้สันติภาพโลกหยดหนึ่งแล้ว ร่วมสร้างสันติภาพโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ
เราบอกกันแล้วนะครับบทอ่านที่1เขาเทน้ำหนักไปที่นักบุญเปโตรนะครับหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่12ตอนที่นักบุญเปโตรได้รับความช่วยเหลือออกจากคุกอย่างอัศจรรย์ บทอ่านที่2จดหมายนักบุญเปาโลถึงทิโมธีซึ่งเป็นลูกศิษย์นะครับ นักบุญเปาโลเขียนตอนถูกจองจำกำลังจะถูกประหารชีวิต มาถึงบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับเขียนจดหมายไปหาลูกศิษย์ เป็นข้อเขียนที่ไม่มีความน้อยใจเจือปนเลยว่าได้แพร่ธรรมให้พระเจ้ามาจนถึงบัดนี้แล้วทำไมกลับได้รับการตัดสินประหารชีวิตเป็นรางวัลไม่มีความรู้สึกนี้เลย ตรงข้ามท่านคิดว่าท่านกำลังไปรับมงกุฎรางวัลจากพระเป็นเจ้าเป็นรางวัลนิรันดรนะครับแล้วก็เขียนเป็นแบบนี้ครับ ลูกที่รักยิ่ง ชีวิตของข้าพเจ้ากำลังจะถูกถวายเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะต้องจากไป ข้าพเจ้าต่อสู้มาอย่างดีวิ่งมาถึงเส้นชัยและรักษาความเชื่อไว้แล้วยังเหลืออยู่ก็เพียงมงกุฎแห่งความชอบธรรม ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างชอบธรรม จะประทานให้ข้าพเจ้าในวันนั้น และไม่ใช่เพียงให้ข้าพเจ้าเท่านั้นแต่จะประทานให้ทุกคนที่มีความรักเฝ้ารอคอยการสำแดงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน อันดับแรกอยากให้เราคริสตชนมีทัศนคติแบบนักบุญเปาโลว่าชีวิตของเราสามารถถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าได้ นี่เป็นความคิดของคนยุคแรกๆ พระศาสนาจักรยุคแรกๆแล้วเป็นนักบุญเขาคิดอย่างนี้ว่าชีวิตเขาสามารถถวายเป็นเครื่องบูชาได้ เราไม่มีสิ่งใดแต่ชีวิตที่ผ่านมาของเราเป็นของมีค่าเมื่อเรานำมาถวายแด่พระเจ้าด้วยความถ่อมตน สำนึกผิด ที่กระทำต่อพระเจ้า ประการต่อมาแม้เมื่อชีวิตมาถึงวิกฤตก็มิได้คิดอะไรแคบๆแค่ตนเอง แต่เชื่อว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะได้นั้นผู้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าคนอื่นก็ต้องได้ด้วยนี่เป็นทัศนคติที่เยี่ยมยอดมากไม่ได้คิดแต่เรื่องตัวเองเลย ความไว้วางใจในพระเจ้าเป็นประตูที่เปิดออกพบหนทาง ไปต่อได้เมื่อชีวิตอับจนและมืดมน เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะถูกจับไปประหารแล้วยังบอกว่าชีวิตข้าพเจ้ากำลังจะถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าอยู่แล้ว ประโยคต่อมาไพเราะด้วยนะครับฟังนะครับ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงถูกฉุดให้พ้นจากปากสิงโตมาได้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้นและจะทรงนำข้าพเจ้าไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์ของพระองค์อย่างปลอดภัย ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรเทอญอาเมน พ่อก็นำเอาประโยคนี้มาเป็นหัวเรื่องในวันนี้ที่อ่านตั้งแต่ตอนเริ่มรายการให้ ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ นี่เป็นคำภาวนาของคนที่ได้มาหมดแล้วคนที่จะพูดประโยคแบบนี้ได้ชีวิตเขารู้สึกว่าเขาได้มาหมดแล้ว ผ่านมาหมดแล้ว ได้เกินกว่าที่ขอแล้วในชีวิต เขาจึงสวดภาวนาถวายเกียรติพระเกียรติมงคลแด่พระเจ้าเช่นนี้ได้ บางคน มาชีวิตถึงไม้ใกล้ฝั่งแล้วยังรู้สึกว่าไม่ได้ยังจะเอาจากคนอื่นจะสวดภาวนาแบบนี้ไม่ได้นะครับจะสรรเสริญพระเป็นเจ้าแบบนี้ไม่ได้ ทุกวันนี้บางทีเราก็ต้องคิดว่าเราก็ได้มาเยอะแล้วนะเราผ่านมาถึงวันนี้พระเป็นเจ้าได้ให้เราเยอะแล้วเราหัดคิดแบบนี้แล้วเราจะสรรเสริญพระเป็นเจ้าได้ มาถึงบทพระวรสารนักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเทน้ำหนักมาที่นักบุญเปโตรมากกว่าเปาโลไม่ใช่เลย แต่เพราะนี่เป็นฉากสำคัญที่นักบุญเปโตรมีความสัมพันธ์ได้สัมผัสพูดคุยกับพระบุตรของพระเจ้าเมื่อเสด็จมาในโลกนี้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเสาหลักทั้งสองต้นนี้รับใช้ใคร ก็คือรับใช้พระคริสตเจ้าเสาเอกสองต้นนี้ค้ำยันพระศาสนาจักรของพระเยซูเจ้าที่ทรงตั้งขึ้นบนศิลาแห่งเปโตรและประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ และเปาโลได้นำออกไปจนสุดปลายแผ่นดินจนสำเร็จเขาต้องการจะประกาศว่าทั้งสองท่านรับใช้พระเยซูเจ้าจึงมีฉากที่พระเยซูเจ้าแต่งตั้งเปโตรเป็นผู้ปกครองพระศาสนาจักร ไม่เพียงแต่พระศาสนจักรที่กรุงโรมจะสมโภชวันนี้เป็นพิเศษเท่านั้นแต่พระศาสนจักรทั่วโลก ร่วมสมโภชโดยเห็นพ้องต้องกันว่า ถ้าเรายอมรับนักบุญเปโตรว่าได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ถือกุญแจอำนาจแห่ง พระศาสนจักรของพระเยซูเจ้าที่กรุงโรมซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกในเวลานี้จนสำเร็จฉันใด เราก็ต้องยอมรับว่าพระเยซูเจ้าทรงแต่งตั้งนักบุญเปาโลให้เป็นอาจารย์สอนความจริงในพระศาสนจักรของพระองค์ไปจนสุดปลายแผ่นดินด้วยเช่นเดียวกัน บัดนี้ ข้าพเจ้ารู้แน่แล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นเงื้อมือของกษัตริย์เฮโรด และจากความมุ่งร้ายทั้งหลายของประชาชนชาวยิว คำนี้เป็นคำที่นักบุญเปโตรได้รับความช่วยเหลือออกมายืนที่ถนนเดินกลับบ้านแล้วก็ถึงจะรู้ว่าพระบิดาเจ้าทรงช่วยเหลือให้พ้นเงื้อมือของกษัตริย์เฮโรดที่จะประหารท่าน ข้าพเจ้าจึงถูกฉุดให้พ้นจากปากสิงโตมาได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้น และจะทรงนำข้าพเจ้าไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์อย่างปลอดภัย ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรเทอญอาเมน ประโยคนี้เป็นของเปาโลที่เขียนจดหมายไปถึง ลูกศิษย์ที่บอกว่าชีวิตของท่านจะหลั่งเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว เราเห็นว่าทั้งสองตอนที่พ่อนำมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะอ่านกันเวลาเราไปวัดแต่มีความคล้ายคลึงกันคือทั้งสองท่านที่ลุกจึกเสมอว่าที่ชีวิตเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนและก็นำชีวิตมาถึงบัดนี้ ขอให้วันนี้นะครับเราสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลเอาบทอ่านในวันนี้มาเป็นบทสวดของเราบ้างนะครับพระเป็นเจ้าทรงฉุดข้าพเจ้าพ้นจากปากสิงโตมาได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้นและจะทรงนำข้าพเจ้าไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์อย่างปลอดภัย ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรเทอญ อาเมน สวัสดีครับ